ปติ๊ดระบายสีผีเสื้อเหรอ
ใช่ เฮ
ปติ๊ด
ยู
เอยู แล้วปติ๊ดระบายสีผีกางเกงได้ไหมคะ
ผีกางเกงก็คืออะไรคะ
มี ผีกางเกงไงคะก็ผีมีผีเสื้อก็ต้องมีผีกางเกง
ผีกางเกงเหรอ
ค่ะ
ผีกางเกงไม่มีละ
ไม่มีผีกางเกงเหรอ
ไม่มี
แล้วทำไมมีผีเสื้อ
ก็ผีเสื้อเป็น สัตว์ชนิดหนึ่งที่ น่ารักเหรอ
เหรอ
หรือ
แล้วผีกางเกงอ่ะไม่น่ารักเหรอ
มีน่ารัก
อืม
มันอธิบายไม่ออกเพราะว่ามัน ปกติยังไม่ได้เรียนถ้าปกติเรียนแล้วปกติจะอธิบายออก
เออปติ๊ดระบายสวยอ่ะ